เริ่มทำการพี่น้องของแสบของนัวมาอีกแล้วปลานิ่นต้มโค้งครับพี่น้องบาทนี่ โอ้จะแสบเป็นแสบจวดจวดจัดจัดกันครับพี่น้องมา นี่น้ำเดือดแล้วอุ เขามี QC มาซีมพร้อมนี่ให้แม่ใบเฟิร์นแม่สายไหมจัดสรรกันไปครับพี่น้องโอ้จะแสบครับ จัดไปเต็มเต็ม นะครับต้มโค้งปลานิ่นปลานิ่นต้มโค้ง เอาจัดไปน้ำเดือดแล้วอุแล้วรอดแล้วพี่น้อง มาครับมากินข้าวผ้าข้าวผ้าแรกน้ำกันนะครับเด้อกับพี่ชายป้าเพื่อนต้มโค้งปลานิ่นสูตรแม่สายไหมแม่ใบเฟิร์น นะครับ ของแสบของนอกขั้วริมปลาครับพี่น้อง แบบจอดๆแบบจันๆเป็นแต่แสบแต่น้อยดีมาเอาละบาทนี่ อ่ะ ปลาที่เขาเตรียมถอดไฟต้นหม้อมันกันนะเป็นแต่แสบบ่พี่น้องมีคิวซีมาซีมมานี่ แม่สายไหมจัดลงจัดลงเลยบาทนี่ แต่แสบแต่นัวครับสองสาวแม่ครัวของเฮานี่เต็มหม้ออะเนี้ยบาดหาตัวคักๆแสบตัวนัวเลยจัดไปครับพี่น้อง ปลาข้าวปลาแรง ให้น้องจอยมาซีมเบิ่งกันนะ น้องจอยแฟน เป่าไก่มือกีตาร์เป็นบึบๆบับๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ โอเคครับแต่แสบแต่นัวคักบาดนี่อ่ะจัดสรรกันไป ของแสบของนัวเอาอย่าให้พลาด จัดเอาไปแสบๆไปเลยพี่น้อง สองสาวเฮ้ยนี่บักพริกทอดลงไป ปิดท้ายด้วยใบ กระเพรานะครับต้มโค้งเขาอย่าไปขาดใบกระเพราครับพี่น้องน้ำต้มเดือดละอุนะครับปรุงให้นัวยังเอาปลาที่ทอดแล้วลงนะครับเฮ็ดแบบสูตรง่ายๆครับกับสองสาวแม่สายไหมแม่ใบเฟิร์นนะครับนะ สุดแซ่บสุดนัวคือกันนะครับเป็นจังไดครับโอ้โห บาทนี่ ครับผม แม่ใบเฟิร์น จัดสรรเมนู ปลานิล นะครับ ทอดกรอบๆแล้วก็ต้มโค้งว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นเมนูใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า ทอดกรอบปลานิลนะครับต้มโค้งปลานิลนะครับพี่น้องเนาะเป็นเมนูใหม่ในบ่แม่ใบเฟิร์น ทอดกรอบๆแล้วเฮ็ดต้มโค้งเฮาแล้วมีเมนูหลายอย่างหลายๆอย่างครับพี่น้องเทิงย่างปลานะครับ หลังจากที่ไปหาปลามาเมื่อยๆนะครับ บรรยากาศผ้าขาวผ้าแรงของเฮา นะครับ นี่ที่เบิ่งเนื้อปลา ไปอาบน้ำกับหนุ่มนัดมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับเนาะนะ นุ่งแซ่บๆถึงย่างปลาน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดนะครับนี่ต้มหมกต้มใหม่ อ่ะกินข้าวแล้วกันครับผมหนุ่มนัดกับกำลังนั่งจ้วย เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์เพิ่นนะครับ เข้าด้วยกันครับ เพิ่นน่ะย่างปลาเต็มเตานะครับเป็นตัวใหญ่ครับพี่น้อง นางเอกของเฮากำลังเฮ็ดปลาไว้นะครับแม่สายไหมของเฮา กำลังทำปลาไว้นะครับผ้าขาวผ้าแรงครับพี่น้องมาแรงนะครับเป็นเมนูแซ่บๆมาแรง ทั้งเห็ดทั้งย่างแต่เป็นเมนู ต้มโค้งปลานิลนะครับ สูตรการเฮ็ดก็ง่ายๆนะครับ แม่ใบเฟิร์นปฏิทอดกรอบๆซะก่อน ทอดปลานิลจาก 3-4 ตัวนะครับ ลงหม้อใหญ่ๆนี่ แต่แซ่บแต่นัวครัวริมปลาของเฮานะครับจัดกันแซ่บๆครับพี่น้อง จัดกันให้อร่อยนะครับไปหาปลาไม่เมื่อยเฮาต้องกินพุ่นทอดไว้นะครับ เป็นเมนูต้มโค้งครับพี่น้องมานี่นะครับ เมนูต้มโค้งปลานิลนะครับแซ่บๆนัวๆครัวริมปลาของเฮากับวิชัยพาเพื่อนแม่ใบเฟิร์น กำลัง เก็บเครื่องนะครับเตรียมเครื่องเตรียมยังไว้นะครับผมนุ่มนัดหัวหล่อเลย เบาไก่ บรรยากาศครัวริมปลาครับพี่น้องช่วงนี้นาแรงนะครับฮ้อนซะเหลือเกินนั่งเต้กับฮ้อนยังว่าไปกันไปอาบน้ำอาบใน นี่ครับผมปลาเครื่องหมออาญะ เป็นเมนูถึงเมนูย่างเมนูต้มอยู่นี่เบิดแหละพี่น้อง ต้มโค้งปลานิลครับพี่น้องเมนูแซ่บๆมื้อแรงเฮานะครับ นะครับเตรียมปลาไว้นะครับเฮ็ดไปครับพี่น้องแบ่งกันมาอยู่มากินนะครับเนาะไปหามากับไปหาอยู่หากิน แบ่งกันสู่พี่น้องกินแซ่บๆพากันไปนะครับ พากันกินแซ่บๆนัวๆครัวริมปลาของเฮา แม่ใส่ไหมเตรียมเครื่องแป๊บหนึ่งก่อน หลังจากเฮ็ดไว้เติงฝ้าวมา ทอดปลานิลกรอบๆไป แม่ใบเฟิร์นว่าเป็นเมนูใหม่แนวซั่น เอาลองเอาปลานิลมาต้มโค้งมันก็จะเป็นจังไดซั่นว่า มันก็แซ่บแล้วพี่น้องเนาะ แม่ใส่แม่การันตีว่าสุดยอดเลยมื้อนี้ เมนูแซ่บๆนัวๆครัวริมป่าของเราครับ ต้มโค้งปลานิล นี่ พูดอะเครื่องหม้ออะยะอยู่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ อุ้ยทอดตัวต่อไปนะครับเนาะน้ำมันเท่ากันน้อยหน่อยน้ำมันแพงครับพี่น้องช่วงนี้ มันแพงซะเหลือเกินนี่เอาทอดกรอบๆปุ่นเหลือตัก4-5ตัวอยู่ในหม้อ เทิงย่างกับประเด็นครับพี่น้อง เทิงย่างเทิงต้มมันนี่ต้มโคล้งปลานิลนะครับต้มโคล้งปลานิลปุ่นย่างเต็มเตา รอทีมงานของเขามาครับผม ว่าเบาไก่มือกีตาร์สิป้าแฟนมาซิมอยู่แรงนะครับ นัดกันนะครับให้มาอยู่มากินครับ ทอดกรอบๆไปพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะบ่เบื่อจักหน่อยภาพบ่ชัดเจนปานใด เอาซ้ำนี่แหละเพราะบ่ถึงฝ่าวไทยพุ่นแม่เพิ่นเก็บ ยอดกฐินเด็ดกฐินกินกับส้มตำ นี่ครับผมผลงานครับพี่น้องจบผลงานว่านสรุปไปแล้วมื้อนี้เฮ็ดอยู่เดียวกินนี่แหละครับ ปลานิลแซ่บๆแบกกันมาอยู่มากินครับพี่น้องไปหาปลามานะครับแจกญาติพี่น้องสู่กันกิน ครัวริมป่าของเฮา ไปครับหนุ่มนัดสองนอนะครับในวันสงกรานต์ครับพี่น้องเอาติดตามตอนต่อไปครับผมนะครับแม่สมัยเตรียมเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งครับ ครับผมเริ่มทอดกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แต่ปลานิลตัวใหญ่ๆนี่แต่ปลานิลตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยคนนะ แซ่บนัวครัวริมป่าของเฮา ผ้าเขาผ้าแรงครับพี่น้องบ่ได้ไปใส่นะครับสงกรานต์ไปใส่กับญาติแต่โควิดนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันน้ำเนียนะครับไปใส่มาใส่กับใส่หมักใส่แมสนะครับ คือเมื่อนี้โควิดติดกันง่ายนะครับ ติดต่อกันทางน้ำลายติดต่อกันทาง ไอจามนะครับ ระวังให้ดีครับพี่น้อง ทอดเหลืองๆครับผม โอ้เหลืองงามครับพี่น้อง เหลืองสวยเหลืองสวยเหลืองงามขนาดเลย ต้มโคล้งปลานิลมานี่นะครับเนาะแม่ใส่แม่ประจัดสันกับแม่ใบเฟิร์น เฮ็ดกันแซ่บๆนัวๆพี่น้องสีสันขนาดเลย เตรียมเครื่องไว้เตรียมเครื่องไว้โอเคครับคุณนะอยู่หมอด3ตัวใหญ่ๆ เทิงย่างครับพี่น้องเทิงย่างเทิง ต้มแล้วมานี่นะครับหามาต้องเฮ็ดกินแซ่บๆแซ่บๆนัวๆใส่เกลือจักหน่อยสั่น กันมันติดกระทะสั่นเกลือลูบๆจักหน่อยสั่นแม่ใส่แม่ประเทศนะครับเนาะเกลือลูบๆจักหน่อย เป็นเมนูต้มโคล้งแซ่บๆ จักหน่อยให้ขึ้นข้างเตาเฮาทอดเตรียมเครื่องตัวนี้ไว้ก่อน เล็กหน่อยกระเด็นอยู่ข้างหลังนะครับ ผมนะก็ดังนั่งจูเมื่อยนะครับพักกันมาอยากไกลกับเมื่อยแน่ก็มักพักผ่อนเป็นหน้าที่ของสาวๆนะครับเฮ็ดกับข้าวกัน พี่น้องทอดกรอบๆกันไปเลยพี่น้องเนาะ ทอดกรอบๆทอดกรอบๆนะเอามาขึ้นเบิ่งย่างเฮาบาดนี่คุณนะ เป็นไงครับพี่น้องสีสันการย่างปลา คักบ่คักบ่ย่างปลาแซ่บๆอู้ยปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับผู้ดับพระข้างประตูน้ำออกไปทางคลองยกกระบัดนะครับหนุ่มนัดพาออกลุยนะครับ เช้านี่นะครับกลับมากับประมาณเที่ยงบ่ายๆนะครับเนาะ คันหากินข้าวปลาพร้อมปิ้งปลาริมนอกริมน้ำกันเนาะแซ่บหลายนะครับ อ่ะ ย่างกันไปก่อนครับพี่น้องแซ่บๆโนคนปลาครับผมนะครับอุ้ยตัวใหญ่ครับ บิ๊กบิ๊ก อ้าวโอเคครับอุ้ยหลังจากที่ทอดกรอบๆแล้วเตรียมเครื่องไว้จะต้มโค้งนะ แม่ใบเฟิร์นเตรียมเครื่องไว้กันนะ เตรียมเครื่อง ต้มโคล้งปลานิลนะครับเนาะ โอ้ยแต่แซ่บคัก หลังจากที่ทอดกรอบๆมาไว้เทิงย่างเทิง ต้มมานี่ครับ ต้มปลานิลกันฮะ ไม่ใส่ไม่เตรียมเครื่องก่อนมันก็มีข่าตะไคร้นะครับเตรียมเครื่องหลังจากที่ทอดไว้เอาขึ้นข้างเตาเลยเฮาบาดนี่ นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องใส่เกลือจักหน่อย มะขามเปียกตามลงไป แม่ใส่ไม้ขาดบ่ได้ดอกคือมะขามเปียกนะครับเฮ็ดกับข้าวทางสาวอุบลนี่เพิ่นมักใส่มะขามเปียกจักหน่อยตัวให้มีรสกลมกล่อมออกเปรี้ยวจักนิดๆนะครับ <coughs> เตรียมเครื่องต้มไปก่อนพี่น้อง มาแรกมากินต้มโคล้งปลานิลด้วยกันกับทีมงานครับผมแต่ เบาไก่มีตาเบาไก่ ไก่บิดนะครับ นุ่มนัดวิชัยพาเพลินนะครับแม่ใบเฟิร์น น้องสายไหมต่างๆบาบัดนะครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องในทีมงานครัวริมป่าของเฮาครับพี่น้องแม่สายไหมเตรียม เครื่องใส่หม้อให้เรียบร้อยก่อนนะครับน้ำเดือดๆนะครับ เตรียมเครื่องทุกอย่างลงไปเครื่องต้มเตรียมใส่ให้สุกกันเบิดเลยนะครับ ก็มีหอมแดงซอยนะครับ มาทางย่างปลาของพร้อม ย่างปลาก็กำลังงามๆนะครับไฟอยากแห้งจังหน่อยพี่น้องมันบ่เหลือง แต่ว่ารายการอยู่ โอเคครับผม บรรยากาศก็มืดในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ จักเป็นจังไดครับพี่น้องค่ำมาแล้วมืดโลด <laughs> อุ้ยพุ่นสีสัน หม้อ ร้อนเดือดละอุแล้วพี่น้องเฮาสิได้จักหน่อยเตรียมปลาลงหม้อเด้ปลาตวนหม้อได้จักหน่อยนี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาทอดกรอบๆนะครับ ปลานิลต้มโค้งต้มโค้งปลานิลมานี่นะครับเฮ็ดสูตรใหม่บ่ว่าแต่เอาปลาหยังเฮ็ดได้เบิดครับพี่น้องครับว่าต้มโค้งครับปลาช่อนเอ่ย ปลาอะไรต่างๆนะครับ เฮ็ดต้มโค้ง ออกรสเผ็ดเจี๊ยดจ๊าดจักหน่อยแต่ว่าขาดบ่ได้คือตบท้ายด้วยใบกะเพรามาโรยหน้าจักหน่อยนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเกี่ยวกับต้มโค้ง บักพริกจีใส่หยีใส่จักหน่อยนี่โอ้โหคักเลยนะครับ สูตรต้มโคล้งง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับแบบบ้านๆของเฮาครับพี่น้องเป็นบ้านของเฮาแล้ว แม่สายไหมกับแม่ใบเฟิร์นจัดสรรไปนะครับแม่ครัวสองสาวนี่สุดยอดเลยการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ นี่พี่น้องนะน้ำเดือดละอุแล้วพี่น้องสักหน่อยเฮาสิได้เตรียมปลาโตนน้ำได้บัดนี้ ปลานิลสิโตนน้ำได้จักหน่อยนี่ต้มโคล้งปลานิลได้บัดนี้ เอาพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยแล้วมันบอกนี่เตรียมตัวสิโตนแล้วเด้ ต้มโคล้งปลานิลนะครับสูตรแม่สายไหมแม่ใบเฟิร์นครับพี่น้องแซ่บๆนัวๆโคตรริมปลาครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องไม่ได้ลงดนแล้วนะครับอ่ะ ที่แม่ใส่ไปหาเก็บ เริ่มทำการพี่น้องของแสบของนัวมาอีกแล้วปลานิ่นต้มโค้งครับพี่น้องบาทนี่ โอ้แต่แสบเป็นแสบจวดจวดจัดจัดกันครับพี่น้องมา นี่น้ำเดือดแล้วอุ มันมี QC มาซีมพร้อมนี่ให้แม่ใบเฟิร์นแม่สายไหมจัดสรรกันไปครับพี่น้องโอ้แต่แสบครับ จัดไปเต็มเต็ม นะครับต้มโค้งปลานิ่นปลานิ่นต้มโค้ง เอาจัดไปน้ำเดือดแล้วอุแล้วรอดแล้วพี่น้อง มาครับมากินข้าวผ้าข้าวผ้าแรงน้ำกันนะครับเด้อกับพี่ชายพาเพื่อนต้มโค้งปลานิ่นสูตรแม่สายไหมแม่ใบเฟิร์น นะครับ ของแสบของนอกขั้วริมปลาครับพี่น้อง แบบจ่อยๆแบบจันๆเป็นแต่แสบแต่น้อยดีมาเอาละบาทนี่ อ่ะ ปลาที่เขาเตรียมทอดไปต้นหม้อมันกันนะเป็นแต่แสบบ่พี่น้องมี QC มาซิมมันนี่ แม่สมัยจัดลงจัดลงเลยบาทนี่ แต่แสบแต่นัวครับสองสาวแม่ครัวของเฮานี่เต็มหม้ออะเนี้ยบาดหาตัวคักๆแสบตัวนัวเลยจัดไปครับพี่น้อง ปลาข้าวปลาแรง ให้น้องจอยมาซิมเบิ่งกันนะ น้องจอยแฟน เบาไก่มือกีตาร์เป็นบุบบับจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ โอเคครับแต่แสบแต่นัวคักบาดนี่เอาจัดสรรกันไป ของแสบของนัวเอาอย่าให้พลาด จัดเอาไปแสบๆไปเลยพี่น้อง สองสาวนี่บักพริกทอดลงไป ปิดท้ายด้วยใบ กระเพรานะครับต้มโค้งเขาอย่าไปขาดใบกระเพราครับพี่น้องน้ำต้มเดือดละอุนะครับปรุงให้นัวยังเอาปลาที่ทอดแล้วลงนะครับเฮ็ดแบบสูตรง่ายๆครับกับสองสาวแม่สายไหมแม่ใบเฟิร์นนะครับนะ สูตรแซ่บสูตรนัวคือกันนะครับเป็นจังไดครับโอ้โห บาทนี่ เอาตักพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ของแซ่บของนัวครัวริมป่าของเฮาครับพี่น้องเอ้ยมาจัดไปครับผมนะครับ สูตรแซ่บสูตรนัวครัวริมป่านี่ นี่ นี่เอา QC ตรวจสอบน้องจอยจัดสรรเบิ้ง ไว้จังได นั่น ทางไหนโอเคว่าสั่นเพิ่นว่าน้องจอยว่าแซ่บว่าสั่นเพิ่นว่าผ่าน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 มาสั่น นี่จะลองเบิ้งเอาสองคำใหญ่ๆไปเลยรอดเป้าได้ละเป้าได้ละQC บอกว่าผ่านแล้วก็โอเคแล้วเอาให้เบาไก่มือกีตาร์มากันแฟนเพิ่นมากันได้ จัดไปว่าไง ว่าจังไดนั่นๆที่มาพอกันพาเขาพาแล่นกับไม่ใช่พาเพื่อน ว่าริมป่าของเฮาโอเคครับ เอาไก่สด ร้อนๆจัดไปจัดไป เอาระวังเด้อกลางกับมีเด้อ ระวังกลางจักหน่อยนะลองเบิ่งโอเคปะ นี่ ได้ปะ